สวัสดีครับสมาชิกท่านผู้ชมทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ผมจะมาคำนวณ สูตร A มาครบ2ตัวล่างให้ชมกันนะครับก่อนจะมารับชมเรามาดูคำเตือนกันก่อนนะครับ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่มีใครรู้ได้ว่าเลขจะออกอะไรตัวเลขที่ได้จากการคำนวณเป็นการคาดเดาไปตามสูตรโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ หากชอบแนวทางแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง สูตรหวยไทย56โชคดีครับต่อไปเรามาเริ่มคำนวณกัน ดูนะครับ สูตร A มาครบ2ตัวล่างนะครับ หมดแล้ว ยืน8สูตร เส้นนายืน8สูตรหลุด2สูตรนี้นะครับสูตรที่นี้ก็พักงานนะครับ8สูตรก็ยังหลุดพักงานแล้วก็ใช้สูตรที่เดิน ปรับ8สูตรแล้วยังเข้าก็เดินก็ใช้งานถ้าหลุดก็จะขีดแบบนี้เนาะ ถ้ายืน8ตัว ยังหลุดเดินต่อก็ขีดแบบนี้เนาะ6 7 8ตัวถ้ายัง6ตัวก็ปรับได้7ตัวปรับได้ถ้า8ตัวยืน8ปรับไม่ได้ต้องขีดอย่างเดียวเนาะ ถ้าสูตร A2 กับ A4 เนาะ A2 คำนวณได้5 6 7 9 0 1 4นะครับงวดที่แล้วก็ติด2 0นะถ้า8ตัว 5 7 9 0 1 2 4 5 7 9 0 1 2 4สูตร A4 ยืน8ตัวก็6 7 8 9 1 2 3 4 6 7 8 9 1 2 3 4นะครับ A1 A2 A3 A4 ก็แม่สูตรนะครับ สูตรที่ติด20งวดที่แล้วเนาะคือ A2 กับ A4 นะครับ มาจับชนกันนั่นเองนะครับ จะชนกันก่อนนะครับ ตัวชนก็คือ1 2 4 6 7 9เนาะ1 2 4 6 7 9 1 2 4นั่นเอง1 2 4 6 7 9 6 7 9นี่คือตัวชนมันนะครับ มันเหมือนกัน2สูตรนั่นเองก็จะเรียกว่าตัวชนนั่นเอง6ตัวนี้เนาะ จับชนกันแล้วได้ตัวชนแล้วก็มาจับคู่ นั่นเองนะครับ ก็เอาตัวที่ชนมาจับคู่กันนั่นเองนะครับ วิธีการจับก็เมื่อเราเรียง จากน้อยไปหามากหรือจากมากไปหาน้อยก็ได้ตามใจชอบแล้วก็จับคู่ ซ้ายไปขวาหรือขวาไปซ้ายก็ได้ตามถนัดของเรานะครับ เมื่อผมเรียงอย่างนี้ผมก็จะจับตามถนัดก็คือ1 2 1 4 1 6 1 7 1 9 2 1 4 1 6 1 7 1 9นั่นเอง จับ1ถึง9แล้วก็จับ2ถึง9 2 4 2 6 2 7 2 9 2 4 2 6 2 7 2 9แล้วก็ จับ4 6 4 7 4 9นั่นเอง4 6 4 7 4 9ที่การจับอย่างนี้เนาะ6 7 6 9 7 9 7 6 9 7 9นั่นเองแล้วก็จับตัวมันเองนะเผื่อมันมาเบิ้ล1 1 2 2 4 4 6 7 7 9 9 1 1 2 2 4 4 6 7 7 9 9นี่ก็คือถ้าสูตรไม่หลุดตัวนี้มาทั้งสองตัวล่างมาครบตัวล่างตัวนี้ก็มาครบสองตัวล่าง จับชนตัวชนก็จะมาครบสองตัวล่างเหมือนกันนะถ้ามันมาครบสองสูตรตัวชนก็จะมาครบสองสูตร และสองตัวล่างก็จะอยู่ใน กรอบนี้นะ ในกรอบนี้ที่เราเขียนไว้ที่เราจับ ถ้าสูตรสองสูตรนี้ไม่หลุด ตัวล่างก็จะอยู่ ในกลุ่มนี้นะครับเราจับไว้นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วผมจะคัดหาตัวเด่นนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะ สำหรับ2สูตรนี้ตัวเด่น จะใช้เน้นล่าง3สูตรนี่เป็นกรรมการเนาะ ที่1สูตรที่2สูตรที่3นะครับจริงๆสูตรนี้มันจะเป็น สูตร1สูตร2เราพักงานมันจะเป็นสูตร3สูตร4นั่นเอง แต่ถ้ามารวมกับ4สูตรนี้ จะเป็น1 2 3 4นั่นเองนะครับ นี่คือ เน้นล่างที่เข้ามาในงวดที่แล้วที่เข้ามาในงวดที่แล้วที่เข้ามาในงวดที่แล้วเนาะ ลงให้แล้วใน สูตรก็ดูใน EP ที่1ที่2เนาะ ลงให้เห็นไว้แล้ว ที่1ที่2ที่3ลงสูตรไว้ให้ดูแล้วเนาะ แล้วก็สูตรแต้มก็ลงให้แล้วเนาะ ที่สูตรที่1ที่2นี่แหละ ข้างล่างนะครับ เหมือนเปรียบเสมือน4สูตรนี่เปรียบเสมือนกรรมการตัดสินเลยนะ ตัดสินชุด2ล่าง ที่น่าจะมาเนาะ นั่นเอง ก็จะใช้ เน้นล่างในสูตรที่1คือ16890ชุดไหนที่ติด46890ก็จุดไว้เนาะ46890 46890 46890 46890 46890ถ้ามันติดตัวใดตัวหนึ่งเราจุดไว้เนาะ ในล่าง ชุดที่2คือ1 4 5 7 8 0 4 5 7 8 0ถ้าติด4 5 7 8 0ก็จุดไว้เนาะ ไม่ติดแล้วก็ผ่านอย่างนี้เนาะ4 5 7 8 0ติด1ตัวใดตัวหนึ่งแล้วจุดไว้เนาะ4 5 7 8 0ไม่ติดแล้วผ่าน4 5 7 8 0ในล่างสูตรที่3ที่เราใช้ก็คือ 7 8 0 2 3ติด7 8 0 2 3ก็จุดไว้7 8 0 2 3 7 8 0 2 3 7 8 0 2 3และแต้มล่างเรา ตัดสินอีกหนึ่งชุดคือ สองตัวล่างบวกกันแล้วลงท้ายด้วย0 1 6 7 9แล้วก็ ตัวเอง0 1 6 7 9 0 1 6 7 9 6 9 1 0 1 6 0 1 6 7 9 0 1 6 7 9ไม่ติดนะครับ <coughs> เด่น4สูตรนะครับ4สูตร ตัวเด่น4สูตร คือเด่นสุดนะครับ เด่น3สูตร เด่นรองนะครับ ใช้เด่นสุดกับเด่นรองนะครับ ก็จะเอากลุ่มที่เด่นสุด ไปชนกับเด่นรองใน หลาย EP หนึ่งครั้ง แล้วก็เอาเด่นรองไปชนในเด่นรองใน EP อื่นอีกหนึ่งครั้งนะครับในทุก EP ถ้าใครชอบ EP ไหนก็เลือก EP ไหน EP หนึ่งก็ได้ตามใจชอบนะ แต่ ผมจะทำ ลงให้ที่น่าจะมาลงให้ชมทั้งหมดแล้วก็จับ ชนหาชุดเด่นอีกหนึ่งครั้งนะครับ ชุดเด่นสำหรับ EP นี้เนาะสำหรับสูตรมาครบล่างของสูตร A นี้ ก็จะได้ สีชมพูนี้นะครับ เป็น4สูตรนั่นเอง4สูตร มาดูแค่คลิปนี้คลิปเดียวเนาะไม่ดูคลิปอื่นนะไม่ดู EP อื่นก็ นี่เนาะ ในสุดก็แค่นี้เนาะ3ชุดเด่นรอง3ชุดเนี่ย นี่เป็นเด่นรองนะครับ ปีนี้ก็เป็น EP ที่ 5 แล้วนะครับ ใครไม่ทันคลิปไหนเนาะเห็นสูตรอื่นๆ 1 ถึง 4ก็ให้กดที่ สูตรหวยไทย 56 นะครับ แล้วกดคำว่าวิดีโอหนึ่งครั้งก็จะเห็นคลิปทั้งหมดไม่ตกข่าวนะครับ มีหลายสูตรให้เลือกใช้ชมกันนะครับ ชอบสูตรไหนก็เลือกใช้สูตรนั้นชอบชุดไหนก็เลือกใช้ชุดนั้น ได้ตามใจชอบเลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ขอให้สมาชิกท่านผู้ชมทุกท่าน จงโชคดีครับ